สถานการณ์ม็อบหรือแฟลชม็อบของกลุ่มพลังเยาวชนน้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษานั้น การเดินทางยังยาวไกล แต่ว่าหันมาดูรัฐบาลในยามนี้ก็ยังประสบปัญหาหลังจากเกิด ภาพของความขัดแย้งแตกแยกแย่งชามข้าวกันของรัฐมนตรี สังกัดพรรคพลังประชารัฐนำไปซึ่งการกดดันการเขย่าเพื่อเอาโควต้ารัฐมนตรีจากโควต้าคนนอกหรือทีมรัฐมนตรีสี่กุมารนั้น กลับมาเป็นโควต้าของพรรคพลังประชารัฐ แต่จนแล้วจนรอดเนี่ยนะครับโฉมหน้ารัฐมนตรีใหม่หกคน ที่เปิดออกมาแต่ละโผแต่ละโพย ตรงกันบ้างไม่ตรงบ้างต่างมากต่างน้อยแต่เราก็ยังต้องวิเคราะห์ว่า ข่าวที่หลุดออกมา จะเป็นข่าวรั่วหรือข่าวที่จงใจปล่อยก็ตามแต่ แต่นี่เห็นรายชื่อ ต้องกราบเรียนคุณผู้ชมนะฮะ ว่าประชาชนที่เห็นรายชื่อแล้วเนี่ย ภาคประชาสังคมภาคธุรกิจเห็นรายชื่อแล้ว ชื่อหกรัฐมนตรีใหม่เนี่ยมันไม่ว้าวครับ มันกลายเป็นยี้ คือไม่ว้าวก็หนักแล้วนะไม่ว้าวแล้วยังยี้อีกนะฮะ ทีนี้ถ้าเราเอารายชื่อคนเก่าหกคน ที่พ้นตำแหน่งไป มาประกบกับรายชื่อรัฐมนตรีใหม่อีกหกคน ที่จะเข้ามาเสียบแทนเนี่ยนะฮะ แล้วเอาขึ้นมาชั่งแบบนักมวยฮะ ตัวต่อตัวเสื้อผ้าไม่เกี่ยวเนี่ยนะครับวัดกันพิกัดต่อพิกัดปอนต่อปอนน้ำหนักหมัดต่อน้ำหนักหมัดระหว่างหกคนเก่า กับหกคนใหม่ แล้วถาม คนไทยทั้งประเทศไม่ต้องถามเฉพาะร้อยเสียงในห้องส่งเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า เอารายชื่อมาวัดกันแล้วระหว่างทีมเก่ากับทีมใหม่เนี่ย ปรากฏว่าเห็นชัดเลยว่ากระดูกคนละเบอร์ แต่ว่า ถ้าจะให้โอกาสในการที่ให้หกรัฐมนตรีใหม่ ได้แสดงฝีไม้ลายมือ ถ้าไปวิพากษ์วิจารณ์วันนี้ก็อาจจะสุ่มเสี่ยงว่าเป็นการติเรือทั้งโกลน อย่างไรก็ตามแต่นะครับ โผครม.ประยุทธ์สองทับสองเนี่ย ถ้าเราไปไล่เรียงดู และก็ถือโอกาสนี้ในการตรวจสอบผลงานของรัฐมนตรีชุดปัจจุบัน ที่ยังไม่โดนปรับออกจากตำแหน่ง แต่สมควรต้องปรับปรุงตัวเองปรับปรุงการทำงานให้มีผลงานเข้าตาประชาชน นี่แหละฮะขึ้นภาพมารอไว้อยู่แล้ว รายชื่อรัฐมนตรี ที่ผลงานหลบใน ปกติหลบในใช้กับดั้งนะฮะหรือตาที่แม่ไม่มีชั้นเนี่ยนะครับ ถือว่า ไม่มีความโดดเด่น ไม่เป็นที่จดจำในช่วงปีแรกหรือปีครึ่ง ห้าคนครับ คนแรก นายสันติพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง นี่แหละฮะโควต้าพรรคพลังประชารัฐ คือถือว่าบทบาทการทำงานในช่วงปีแรกเนี่ย ค่อนข้างจะแหมเงียบเหงาเลยครับ คือไม่เอาอ่าวแล้วก็ยังไม่เป็นสับปะรดขลุ่ยด้วย ก่อนหน้านี้มีข่าวด้วยนะครับว่านายสันติพร้อมพัฒน์นั้นจะขึ้นลิฟต์ครับ คือขึ้นชั้นไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แทนนายอุตตมะสาวนายน แต่อย่างไรก็ตามนะฮะ เป็นรัฐมนตรีช่วยคลังเนี่ยก็ถือว่า ผลงานเนี่ยยากลำบาก คนที่สองครับ จากพลังประชารัฐมาเป็นโควต้าของพรรคภูมิใจไทย นายทรงศักดิ์ทองศรีฮะ คนนี้ เป็นรัฐมนตรีที่ชาวบ้านจำไม่ได้ว่า กระทรวงมหาดไทยยุคนี้ มีรัฐมนตรีช่วยชื่อนายทรงศักดิ์ด้วย นายทรงศักดิ์เนี่ยเคยเป็นรัฐมนตรีช่วยคมนาคมนะฮะในยุครัฐบาลสมัครสุนทรเวชพรรคพลังประชาชน ก็ถือว่าพอจะมีบทบาท แต่พอมาเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย ยุครัฐบาลประยุทธ์ ถือว่า ต้องประกาศตามหาคนหายฮะ สามครับ นายอธิรัฐรัตนเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยคมนาคม นี่แหละฮะลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณวิรัต รัตนเศรษฐ์ ซึ่งมีคดีเรื่องสนามฟุตซอลอยู่ที่ปปชเนี่ยนะฮะ อธิรัฐเนี่ยเป็นรัฐมนตรีน้องใหม่ป้ายแดง ได้นั่งเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยคมนาคมเนี่ยถือว่า โอ้โห กลับมาสมัครใหม่ หรือเลือกตั้งอีกกี่ครั้งถึงจะได้กลับมาอยู่ในตำแหน่งนี้ แต่ว่าโชว์ฝีไม้ลายมือ แทบไม่เป็นชิ้นเป็นอะไรฮะ แล้วก็ถือว่าโดนนายศักดิ์สยามชิดชอบน้องชายเนวินชิดชอบเนี่ย แย่งบทไปเด่นอยู่คนเดียวครับ รัฐมนตรีคนที่สี่ครับ นายวีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เจ้าของฉายาเสี่ยโรงแป้งจากโคราช ความจริงแกเป็นเจ้าของโรงแป้งเนี่ยนะ ทำอุตสาหกรรมแป้งมันแล้วมาเป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์เนี่ยมันก็สุ่มเสี่ยงว่าเป็นหลักขัดกันแห่งผลประโยชน์หรือไม่ แต่เอาว่าภูมิใจไทยอนุทินเขาส่งมา นี่คือเจ้าของอาณาจักรโรงงานแป้งมัน นี่แป้งจริงๆนะฮะ เข้าใจว่าน่าจะเป็นคนละแป้ง กับของรัฐมนตรีธรรมนัสพรหมเผ่า วิรศักดิ์เนี่ยเป็นเจ้าของอาณาจักรแป้งมันโรงงานเอี่ยมเฮงโคราช คลุกคลีในวงการธุรกิจเอกชนมานานหลายสิบปี การได้มานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ย ถือว่าจะต้องได้แสดงฝีไม้ลายมือความสามารถอย่างเต็มที่ แต่น่าเสียดายว่าหนึ่งปีผ่านไปเนี่ยไม่มีผลงานอะไรเข้าตาประชาชนและก็ไม่เข้าตากรรมการด้วย ห้าครับ นางกนกวรรณวิลาวัลย์ คนนี้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ถ้าใช้คำที่ร่วมสมัยก็ต้องบอกว่าเงียบกริบครับคุณผู้ชม ทั้งที่เป็นรัฐมนตรีช่วยศึกษานะฮะแต่ไม่ได้มีบทบาทไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรเลยครับ นี่คือห้ารัฐมนตรีที่เอ่ยนามมาข้างต้นเนี่ยถือว่า ต้องเร่งปรับปรุงตัวเองนะฮะ เร่งสร้างผลงานเพื่อให้ชาวบ้านนั้นจดจำได้ อย่าปล่อยให้รัฐมนตรีว่าการนั้นแย่งบทเด่นไปคนเดียว คือวันนี้ประชาชนก็ถามว่า แล้วถ้าคุณเป็นรัฐมนตรีช่วยแล้วคุณไม่ยอมทำหาอะไรเนี่ย แล้วคุณจะไปเป็นรัฐมนตรีช่วยทำไม ดังนั้นเนี่ยนะครับต้องยอมรับครับว่า สองเรื่อง ที่มัน คู่ขนานกันไป ฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายการเมืองภาคประชาชน ที่ต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญจริงอยู่แม้ว่าทางกรรมาธิการศึกษาแก้ไขรัฐธรรมนูญจะบอกว่า เดี๋ยวเราจะแก้สองห้าหกแล้วก็นำไปสู่การตั้งสสรแต่ว่ามันติดล็อก ด้วยกุญแจล็อก หนาและ double lock ถึงเจ็ดขั้นเจ็ดชั้นด้วยกัน
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ